ไป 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 วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่น วุ่นวาย วุ่นวาย วุ่นวายบ่นี่ หึ ทำงานติ ช่วยกันเฮ็ดงาน เออ เก็บขยะ แน่ ทองก่อน เออ หมู ฮะ หยัง จ่มหยังทางพุ้น จ่มหยังวะ อยากมาเล่นนะเขา ยามเช้าแก๊งวัยรุ่น เบิ่งทอง อ้วนคัก อ้วนแน่ หมูอ้วน ไป เออ ทองไปเลย บ่ได้ย้านทอง เซาย้านแล้ว อยากมาหาคุณนาย นั่นพระอาจารย์มาแล้ว เจ้าอันกระบะเข้ามาแน่ ใส่บาตร กะละมัง แป๊บหนึ่งก่อนค่ะ เออ เอามา เดี๋ยวบ่ได้จับเข้าดอก ใส่บาตรยามเช้านะคะ ยังย่างคือสิบ่รอดแต่พ่อใหญ่อุ่น เด็กๆ ก็ไปใส่บาตรนะคะ สาธุ สาธุ ใส่บาตรยามเช้าๆ จ้า เอาบุญมาฝากนะคะ รับพรด้วยกันนะคะ น้องๆ สี่มี โอ้ย อันนี้ก็ เล็บแฮงแต่ยาว
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ